หาเห็ดรอบแลงบาดนี้พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง เปิดภาพมาก็เจอเห็ดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็เคยเก็บเนาะกับบ่ดาว ดอกงามๆเลยมาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ร้ายก็ห้องได้ ห้องพี่น้องมาเก็บน้ำ บ่ได้คามันเงาซ้ำ เห็นบอลเขาหักไปแล้วบัดนี้ มาหาเห็ด รอบค่ำ ได้สองดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่ยอมแพ้ดอกยังสิไปต่ออยู่ ฝากเบิ่งฝากส้มให้เด้อพี่น้องเด้อ ลุยต่อ สิมานอยู่บ่ไปทางใดก็พ่ออัน คนหาแซวแซวทั้งขุดแมงขนูนทั้งขุดจิหล่อเนาะช่วงนี้คนขึ้นหาเห็ดหลายช่วงเห็ดออก คนอยู่ป่าแถวป่าพี่ ไปอยู่แถวบ้านแถวเฮือนแต่ช่วงยามแล้ง บ่มีแนวหาก็อยู่แถวบ้านแถวเฮือน น้องเนยก็ไปก่อนกับพ่อเข็ม และลงทางใต้ แยกกันไปพี่น้องเอ้ย จังได้ฝนก็มาตกเจ้าของจนเปียกเบิดพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ เห็ดปวก อันนี้คือเขาเก็บไปแล้วเนาะ น้ำเก่าเขาพี่น้องจ้า นี่ดอกเป็นจุ่มเลย ได้หน่อยได้หลายก็เอา ตามที่เราเห็นมันขึ้นมาใหม่ได้นี่ อ๋อโถขามันเอาบ่ได้ มันอยู่พื้นดิน พี่เด้ เห็นตรงนี้ ดูเอ้ยได้ลำเก่าเขาดูเอ้ย มาก็ได้ เรือมาตัวเดียวมานำเฮา มาเลยอืมผมมาสิดใส่หมูหมอนี่ นี่พี่น้อง ฝนตกตอนนี้ปลากับเปียกเบิดเลยมัน ลูกว่าเขาอ่ะนะเขาเอาเป็นหาเป็นตาเขาได้หนิ จนปลาเนี่ยนะปุ๊เขาเอานะปุ๊ แปลนเบิด พี่น้อง อยากสิบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ ทรหดสุดๆเลยที่เจอมา ฝนก็มาตกน้ำห้วยก็ลัดทางเฮ็ดก็มาพ้อแต่ว่าเก็บบ่ได้พี่น้องเอ้ย ยังเก็บบ่ได้ตอนนี้ฝนยังตกแห้งอยู่ ตอนนี้น่ะลี่ท่าอยู่ห่มไม้เนาะฟ้าบ่ได้ฮ้องเด้อพี่น้องเด้อฟ้าบ่ได้ฮ้อง น้ำห้วยไหลลัดทางทางสิเมื่อนนี่แหละจ้าพี่น้อง เสียมน่ะกัน สิดึกถิ่มมาละพี่น้องเอ้ย รำคาญเสียมตัวนี้แห้ง มาลี่อยู่ห่มไม้นี่แหละ โชคดีที่ว่าฟ้าบ่ฮ้องบ่ดาวกับกับน้องเนยว่าแม่นความหวยเมื่อแล้วบ่เพิ่นโทรมาบังใดนี่กำลังสิเมื่อเฮาก็ว่า เพราะว่าอีกบ่โดนนี่ก็ฮอด ฮอดเที่ยงย่างประมาณสิบ ปลายนาทีเนาะ ฝนน่ะก็บ่หยุดจักเทื่อสิถ่ายคลิปเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งคันสิถิ่มเห็ดเมื่อก็เสียดาย มึงดูพี่น้องเอ้ยหมาก็เต้นขวามไปขวามมาสงสารบักโดมันอยากเมื่อมันย้านพี่น้องมันย้านฝนตกหยุดท้อนเทวดาฟ้าเอ้ย หยุดให้ผู้ขาทอนโอ้น้ำฝนตกแห้งอีหลีเลย อยู่กลางป่า เบิ่งสภาพเฮาพี่น้องเอ้ย เปียกหมอดยอดเลย เฮ็ดน่ะก็มาเจอจังหวะฝนตกพอดี เอ้าซาลงแน่แล้วล่ะ สิเก็บก่อนสิเมื่อแล้วล่ะบัดนี้ จักเก็บคักบ่คักกะยาหัวมัน เพราะว่า ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยนี่กำลังแตกดินขึ้นมานี่ น่ะ กำลังแตกดินขึ้นมาให้ทิมเฮ็ดเมื่อกับบ่แม่นแล้วเนาะพี่น้อง นี่ เฮ็ดน่ะกัน มาออกมาปรับมาได้ตอนฝนตก ตอนนั้นย่างมานั่น ผัดบ่เห็น สิเก็บกองกองสิแก้เสือนั่นเพราะว่ากระตาน้องเนยเป็นคนถือกับพ่อเข็มเฮานั่น คิดว่าสิไปนำกันหั่นเด้ ทางเดียวกัน อืมพี่น้อง โอ้ยโทรศัพท์เอ้ยจะเผาตายปลาข่อยเด้อ ขอยก็เฝ้าอยากเมื่อยยามมันค่ำแน่ยันลูกขา อาบน้ำให้ลูก อืมพี่น้องเบิ่งดู ความงาม ฝนเอ้ย ฝนมาเฮ็ดเส้นข่อย อืมดอกใหญ่ดิ นี่ เป็นดอกใหญ่ๆเนาะ บ่ได้ก็ได้ตอนฝนตก จักมันสิมีมาฮอดพี่หรือบ่แหละ ไปขึ้นโคกน่ะก็ลำเก่าเขาก็ได้น้อยเดียว บัดบ่เห็นลำเก่าเขานี่ ได้เลยเนาะหมากเสียมบาด หมากเสียมก็สิมา อืม จักสิแม่นหรือบ่แม่นนะเฮ็ดก็ได้ จักสิออกทั่วไปเบิดหรือบ่ออก หรือสิซ้ำนี่มึงดูพี่น้องเก็บบ่เบิดนะ ความงาม เห็นเพิ่นจะเก็บนะ เพื่อสิหาเห็นเนาะเพื่อมันสิออกให้กิน ปีหนึ่ง มีเทื่อหนึ่ง เคยมาเก็บในนี่นะ แต่ว่า เผามาค่ะว่า ออกไข่จบเจือ พี่พี่น้องมาพี่มา มาเบิ่งเฮ็ดดอกใหญ่ ยังบ่ทันเบิดแต่เท่านี้ คันข่อยบ่ได้ลงคลิปแสดงว่า โทรศัพท์ข่อยตายเด้อพี่น้อง อ๋อดอกใหญ่ดีพี่น้องเอ้ย โห อืม มากับมึงอ่ะฟ้าแล้วบัดนี้ เหลือแต่ข่อยผู้เดียว อ้าโถขามัน สิขามนำหวยเมื่อละบัด คันมืออื่นก็ย่านบ่ทันเขาเขาสิว่ามาเก็บมืออื่นก็ได้ เห็นแล้วต้องเก็บเลย ฝนตกก็ตาม ตามแต่ มัน เคลียร์เพราะว่าฮักกุ้ยเลย มาเห็นบอลนี้แล้วก่อนมืออืม ไปปวกแล้ววะ เดี๋ยวมันจะออกให้กิน อุ้ยพี่โอ้ยงามแต่พี่น้องนี่กำลังแตก เพิ่มขึ้นมานี่ นี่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  เชื่อมแล้วก็บ่ได้เป็นตา ป๊าดเสียดายขามันเด้ ป๊าดโถ หาซื้อเสียมใหม่มาแล้วล่ะ โถ ดอกตุ้ยตุ้ย แสบๆจักบาทเนาะพี่น้องมาเด้อเก็บน้ำข่อย ยังพันเบิดแต่เท่านั้นเด้อพี่น้องเอ้ยยังเห็นไว้อยู่ เบิ่งก่อนเคลียร์เบิ่งแค่นี้ก่อน เคย เคยเก็บกับบ่อดาว โอ้อุ้ยคนเด้น่ะ หักจอยพี่น้องเอ้ยเสียดายดิ หักจ้อยพี่พี่พี่ อ้ากำลังพ่นนี่ อ้าเถอะ ดอกใหญ่ๆเลย ปัวปัว แล้วละเสียมข่อย เบิ่งทางสิเมือคือไก่แท้เนาะฝนก็ยังบ่หยุด พออีกแล้วพี่น้องเอ้ย มามุดเข้ามาเก็บน้ำกัน โอ้ยหักจ่อย ดอกจุ่มๆ งามๆ ได้ทั้งเบิดทั้งมวล พอได้แกงหน่อยนึง สิออกอยู่บ่จักเขาว่า หักไปยังพันพ้น กลับมาหอดเทือนแล้วพี่น้องหอดเทือนหอดซ่านแล้วจนมืดจนค่ำ ฮะอาบน้ำแล้วเหรอบ่ ผู้ใดอาบน้ำให้เจ้าเนาะ น้ำก็เต็มทงให้ทงหน้าบัดนี้
น้ำบ่อาบน้ำไปบ่ อาบน้ำแล้วบ่ อืมฝนน้ำตก
เอ อเจ๋งอะลี่บักหลานะ
ให้อาบน้ำมาหา
เข็มกับมาหอเทือนเลยกับน้องเนย
ให้บอกกล้วย
ได้อยู่พ่อแกงบ่
กล้วยนะ ถ้าจะตกโพนคือไม่ใช่ว่าไม่ปวกนะ
ไว้ก็พอแล้วเนาะได้เกือบครึ่งโลเจ็ดแปด
เอาไปนะไป
อืม
มีแต่ดอกจุ่ม
บ่อนบ่อนบ่อนเฮาอ้าวนะบ่อนแม่เฮาอ้าวนังไหนเซย
บ่ แม่นบ่เข็ม ได้จักดอกเนาะ
ได้ดับจื้อ เดี๋ยวเฮาว่าเห็น
ไปขึ้นไปเอาบ่งคอยเก็บสี่หาดอกเศร้านี่เด้ใคร
เฮาว่าเฮาว่าอุ้ย
เขาบ่เอา
ใครที่คนบกเขา แต่ว่า
อืม
คอยเคลียร์แล้วเขาเอาไปต้องปกไว้ คนดู
เออบ่แล้วมันแตกดินขึ้นมา
เห็นมีดอกหนึ่งมาเลย
โอ้บ่ไล่คุ้ยให้ผู้ตบมือแปะๆ
อ่าเธอเปิดไปได้อยู่เส้น
น้ำไล่คุ้ยให้บ่
หมู่เดียววะนี่นะ
เห็นบ่หมูนะเห็นบ่หมูอย่างไปไหนเนี่ย หมูตัวหน่อยน่ะ เห็นบ่หมูเห็นบ่อายเห็นบ่อาย
น้ำเต็มเลย ฮะ โอ้ยไปหาอาบน้ำอาบน้ำก่อนป่าลุงเอ้ยบัดนี้ ขอบคุณเบิร์สุขุสุคนที่มาเบิ่งมาส้มเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจพอกันไหม ตกแห้งเติบดอกนี่